ย่างเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อน นี่เป็นตาเกิดอยู่ได้เห็ดซุ่มซุ่ม แต่ว่าบ่มีเห็ดเงือดหลาย เห็ดอีหยังก็บ่มีใส่หญ้าเบิ่งนี่ก็ดู มีบ่เห็ด พุ่นน่ะ โอ้มันมีอัน มีหมอดมีเม็ดอยู่ตัวนี่มันหันบ่มีเห็ดพี่น้องอืม หรือว่ามันสิเป็นแบบว่าอันแล้วแต่ฤดูเขาบ่ฮะ ฤดูนี้มีเห็ดอันนี้อันนี้บ่ อืม มาเบิ่งอันนี้อัน โอ้ต้นไม้มาล้มคักแท้พุ่นน่ะพี่น้อง อืมต้นไม้ใหญ่ขนาดใหญ่เลยพวกเนี้ย ปะโธ่ ต้นไม้ขนาดใหญ่แถวนี้นี่แถวแถวหลังสวนแล้วนี่พี่น้อง แถวหลังบ้านแล้วนี่ ที่มองขาวๆที่เฮาเหลียวเห็นอยู่เลาะพูนพูนพูนน่ะพูนน่ะเขตแดนพูนน่ะพี่น้อง เนี่ยมาไกลเติบได้ยินแต่เสียงบักจอดพูนน่ะ อืม บ่กล้าย่างไปหันแม่มันอันนั้นโพด มันลุกๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน้องพูนพุ่นละมองเขียวๆอันมองขาวๆพุ่นบัดนี้มันสิเป็นภูเขาละหลังอันขาวๆนั่นเป็นเป็นภูป่าที่ข่อยว่าเป็นภูเขาน่ะ อืม ที่ว่าพวกหมาจิ้งจอกโอ้ยหมาจักว่าหมาหยังเขาเอิ้นหมาหยังเขาบ่รู้จัก ที่ว่าอัน ไม่รู้ว่าหมาอะไรนะเขาก็บอกไปทั่วหมาที่อยู่ในป่านั่นล่ะจักเขาเอิ้นว่าหยัง นั่นล่ะเอออืม อ้อมาเบิ่งนั่นก็สิเป็นอันพูน พุ่นอีกที่ผู้หนึ่งพุ่นน่ะพี่น้องอันแดนกันพุ่นงัวพุ่นบักหลายหนึ่งพุ่นน่ะ ฟาร์มงัวเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ อืม นี่ล่ะมองน้ำข่อยอันแดนอันอันเออเติดเออเติดมาจังซี่ล่ะนี่พี่น้อง อืออือนี่ ไล่มาจากท้ายสวนนี่มาทางนี้บัดเนี้ย เอออันนี้ ย่างมาเบิ่งเห็ดก็บ่มีเห็ดบัดนี้เงือดหลายเออ มันเป็นจั่งใดเอ้ยล่ะมองจังนี้เบิ่งเด้อ มันนี่คือรูปอ่างม่างอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ มองแต่ละรูปอ่างม่างอยู่นี่เว้ย เลิกคักเด้อนี่พี่น้องพุ่นน่ะ มันจะเป็นจั่งซี้พ่อใหญ่บ่อยากให้เขามาดอก มันอันตรายแล้วว่าเนาะ แต่ข้อยก็บ่ย้านนะมันสิอันตรายเราบ่ได้ย่างเข้าไปในหั้น โอ้ลูกอ่างม่างลงไปพี่น้องมื้อนี้ ใช้ประโยชน์บ่ได้มันก็ต้อง รอกินเห็ดนั่นนะพี่น้องอืม แต่หม่องนี้มันย่างมาบ่ได้ดอกพี่น้องข่อยบ่ย่างไป ข่อยเอาขยะอันแล้วอันขยะอัน จังใดจังหนึ่งนี่ข่อยเอามาสุบลงนี่โลดเลยนี่ พวกขี้แมวแน่อีหยังหั้นนะที่ว่ามันนั่น ไม่สามารถถมได้เนาะพุ่นน่ะเลิกเพิ่นว่าเพิ่นสิจ้างแมคโครมาปะโธ่ มันต้องใช้เงินมหาศาลเลยนี่พี่น้องจ้างแมคโครมาบ่แม่นถูกๆเด้นี่ มาดุดจาก ท้ายบ้าน โอ้หัวบ้านมานี่ เอ้ยกลางกลางบ้าน กลางไร่มานี่ มันก็สิจนฮอดท้ายสวน แล้วนี่บ่เป็นหยังแล้วนี่สูงอยู่พี่น้องนี่เห็นบ่ เบิ่ง อันด้านขนานมันนะสิเป็นสิ นี่สูงอยู่นี่นี่นี่เห็นบ่บัดนั้นก็สิเป็นคอยมองหันโอ้ข่อยว่าอย่ามาเสียเงินหม่องจังซี่เถอะ <laughs> มันบ่ไปนี่ต้นไม้ใหญ่อันล้มเด้อนี่พี่น้อง นี่จังว่าเราบ่ให้มาใกล้นี่ต้นไม้ใหญ่อันที่มันแห้งเนาะ เขาก็สิฟ้าวย่างเอาดอกข่อยย้าน ต้นไม้ใหญ่แห้งสองต้น บักใหญ่ อืม พูดอะมีแต่ไม้แห้งเด้พี่น้อง อันจังว่าถ้าเบิ่งหน้าฤดูฝนอีกจักเที่ยอีหน้าแล้งนะเขาเอิ้นหยัง หน้าที่ไอ้มกรากุมภาอันหลังจากหั้นน่ะ นั่นล่ะอันที่ว่ามีฝนตกแล้วก็อากาศร้อน ร้อนชื้นจักหน่อยน่ะเนาะ ที่ถ้าเบิ่งว่ามันสิมีอิหยังมานี่ เฮ็ดอิหยัง อ้ามันหยังล่ะนี่บาเพอเวอร์อยู่นี่ เออเฮ็ดอัน เฮ็ดอิหยังบุ อันนี้ มันก็ได้ จ้ามันเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดอิหยังนอนี่นอ นี่ นี่หลายคักแท้ล่ะ เจ้ามาหลายคักแท้บานเพอเวอร์เพอเวอยู่อ๋อ อืม พุ่นน่ะ เพอเวอร์ ย่างท้ายสวนอีกแล้วข่อย สาดไปทั้งทั้งภูเขาพุ่นน่ะ โอ้ยนี่แหละ ย่างมาเครื่องนึงแล้วล่ะนี่ฮอดอัน ฮอดหัวบักจอดแล้วเนี่ย สิกลับขึ้นไปแล้วขึ้นกกไม้แล้วมันขึ้นขึ้นบ้านต้นไม้ข่อยแล้วบัดนี้นี่นี่บ้านต้นไม้ข่อยเนี่ย <laughs> เอ้า นี่นี่บ้านต้นไม้ข่อยนี่พี่น้อง มองปีนขึ้นปีนลงข่อยเนี่ย อืม คักบ่มองข่อยนะ จอด จอด มานี่มาลงมา พอมันนอนยังบ่ได้ตื่น นี่ โอ้ยเฮ็ดไปตะหลายอยู่ดอกฮอดยามนั้นเพราะว่าตอนที่ข่อยมาเบิ่งอัน ช่วงที่ข่อยซื้อใหม่ๆน่ะเนาะข่อยย่างเข้ามาเบิ่งรอนี่มันเป็นเห็ดอันนั้นพี่น้อง เป็นเห็ดนางรมอืม เห็ดนางรม เห็ดนางรมสีทองพุ่นเด้ อือ อืม พ่อใหญ่บ่พาข่อยย่างแต่ข่อยก็ย่างผู้เดียวพู้นพุ่นล่ะข่อยไปวังหันน่ะพี่น้องพุ่นล่ะ มองท้ายสวนมองขาวๆพู้น แก่พุ่นล่ะ นี่ถ้าเอามองอันนั้นต้นไม้ผุๆพังๆนี่ ถ้าเราเคลื่อนย้ายได้นั่นบ่ สิน่าอยู่เด้อนี่หม้องนี่มันสิเลาะหาเห็ดดีอยู่นี่ก็สิแม่นข่อยท่อนตัวพี่น้องเดี๋ยวให้ข่อยอ้อมอันหัวแล้วนี่ข่อยสิจัดการเบิดนั่นล่ะนี่ สิคอนฟืนนั่นนะพี่น้องเออแล้วก็จับย่ง ลงผลมันก็สินี่แต่นี่ก็แปลนย้อนข่อยนี่เห็นบ่ขนาดว่าแปลนนั่นนี่อัน ต้นเขียวๆเขียวๆแล้วนี่ข่อย ทำลายออกเบิดนี่ ยังแตะขอนไม้ท่อนเด้ๆข่อยข่อยกึ่งไปบ่ไหวมันหนักโพดนะพี่น้อง อืม นี่ ก็สิตัดต้นอันนี้คอนไปหั่น เว้านำแต่ข่อยบ่มีหมาบ่ข่อยเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องมันยากนำหมาบ่แม่นหยังดอก หมาฮ้องพ่อแม่บ่อยู่นำนี่ฮ้องฮ้องเด้ วิต้นไม้ตายมันสิมันสิเป็นต้นมอดขึ้นตัวละพี่น้องแล้วเบิ่งเงามันน่ะ อืม เงามันน่ะ อืมนั่นเฮ็ดอีหยังล่ะแดงปะล่านอยู่นั่น อืม สิเป็นจั่งซั้นเนาะ พู้น อันนั้นเป็นป่าข้าวโพดพี่น้องป่าข้าวโพดเขาเจ้านั่นล่ะแดนเฮา เขาเจ้าก็สิตัดบ้านนี่ ก็เบิ่งติล่ะนี่หม้องนี้โนนๆพี่น้องนี่โนนๆแล้วก็บู บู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 ลงมานี่น่ะ ค่อยเอกเลกลงไปนั่นค่อยลงไปในป่าพู้น